อ๋อบ่
จุดชมวิวครับ
อยู่กินข้าวเที่ยงแล้วไหม
จุดชมวิว จุดชมวิวอะไรนะที่นี้ อาจารย์ จุดชมวิวอะไรนะฮะ
ชมวิว
นี่แหละสิได้มาขอกันเลียไล่เงินนี่แหละว่าซื้อให้หน่อยแล้วมันขาด
จันทบุรี
ขาดบ่เหมือนขาดอะไรกว่านี้
ดูครับ สวย ที่ จันทบุรี
โอ้ยมีการ อ่านประกาศ อ่านประกาศข่าวเป็นนักข่าวค่ะ
บรรยากาศครับ
นี่จะเป็นนักข่าวค่ะ
ทะเลน้ำใส
อะไรอ่ะ โอ้รถ
เอาไปไทยเร็วเอาไทย
ใสมาก โอ้กุญแจอะไรเนาะเยอะแยะเลย ถ่ายรูปเซลฟี่
โอเค
บรรยากาศ
เออพอได้ไปอ่างเนี่ย
จุดชมวิว
เว้นว่าพี่
บรรยากาศครับ
เดี๋ยวไปข้างนึงก็ได้ เดี๋ยวถ่ายคู่กัน จะไปใส่ต่ออีก คู่ยับไป วินาทีนี้สั่งได้
เดียว
เอามาคู่มาก่อนสามคนก็ได้
คงจะแล แต่สลาย ไม่มี
ระยองระยองยาว
มีแต่ความเจ็บช้ำ ใจที่มันร้าว ไม่นานก็คงจะแล
หนักกว่าเว้ย
สลาย
ครับ ป่าโกงกางครับ อันนี้อ่าวคุ้งกระเบนก็จะเป็นป่าโกงกาง สองข้างทางครับ ก็จะเห็น เดินไปนู่น ป่าชายเลนครับ จะเป็นป่าชายเลน ปึ๊บ ครับเดี๋ยวกลับ ใช่ที่เรามาแหละเนาะ ไปเตลิดไปนู้น
ขับไปจุดชมวิว
ครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ครับซ้ายมือครับ
ซ้ายแม่นบ่ครับ
ซ้ายครับ
โอ้อยู่ติดกันตัวสมอ วัด
ใช่ไหมต่อ โอ้สู้แท้เนาะมอไซค์นี่ ร้อนๆครับงานเลี้ยง ที่หาด
ไหนเนาะ
ริมทะเลรีสอร์ทที่ตราดครับ มาเลี้ยง รับ เลี้ยงส่งท่านผอ.ธนิดา อาจารย์เสก กลุ่มทีมงาน มาลองชิมครับร้อนๆ
มาเลยเขาตั้งโต๊ะกันเลยอาหารเต็มโต๊ะเลย
มาด้านหลังเลยด้านหลัง
เออ เออ
ออกมาได้แล้ว
มองเขาเลี้ยงแล้วเอ้ยมองไอ้ที่ว่ามี ร้านอาหารน่ะนะแต่ว่ามาอยู่ฝั่งนึงพี่
ต้องข้างในข้างใน
ของข้างใน มาด่วนเลยมาด่วน เออ
อันนี้เริ่มเลย หลายอย่าง
เอาเปิดนะเปิด
ครับ
ได้ละ
เอาเปิดก่อน ลองอันนี้ครับ ทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้ง ลองชิมดู อันนี้มะนาว อะไรนะครับเรียกอะไรนะ สุกมะนาวครับ ชิมดู อันนี้แซ่บของแท้ มีไฟแช็กบอจัน เผาหัวนี่
บ่มี บ่ได้สูบยา
เดี๋ยวชิมอันนี้หน่อยโทษนะครับอาจารย์
เอาล่ะ
แกงกะหรี่ ต้องชิมทุกอย่าง
อย่างนี้นะ
มานี่ละ คนมานั่งนั่ง ใช่
อ้าวสองคน นั่งนี่ แล้วก็จองไว้เลย นั่งไว้เนี่ยก็ได้จะจองนี่เลย
นี่นะครับ signature ท่านอาจารย์ จะชิมให้ดู เดี๋ยวเนี่ย รอลุ้น ครับเนี่ยครับ
อืม
เป็นยังไงครับป๊า นั่นเห็นบ่
เยี่ยม
มันความแตกต่างจากเมื่อตอนกลางวันกับตอนนี้มันต่างกันเยอะ ทั้งรสชาติทั้งอะไรครับถึงจริง บรรยากาศครับ
กลางวันเนี่ยมันแค่
มันแค่
เศษมัน
เมนอยู่